Good morning, ladies and gentlemen. My name is กานดา บงขุนทศ I am study at ประถม four บ้านวังตะเท้า School เทพสถิต District ชัยภูมิ Province ชัยภูมิ Primary Education Service Area Office กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงกานดา บงขุนทศ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านวังตะเท้า อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ฝึกสอนโดย คุณครูสุปราณี ผลาผล ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสายัน ขอพันดง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง กระต่ายน้อยยอดกตัญญู เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล สลับด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียด สุดลูกหูลูกตา หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมตลบอบอวน ยังมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับแม่ที่แก่ชรา ต๊อกต๊อกต๊อก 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 ข้าคือกระต่ายน้อย วันนี้ข้าจะไปเก็บผักและผลไม้ในป่าข้างหน้านู่น ในมือของฉันคือกระเช้า เอาละเอาละพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรไกลสุดตา มองเห็นนกบนฟ้า ในทารามีปลาปู เก่งกวางกำลังเดินมองแล้วเพลินได้ความรู้ มาสิ เชิญมาดู มาสิ เชิญมาดู พวกเราอยู่ในพงไพร ต๊อกต๊อกต๊อก อู้หู ในป่าแห่งนี้ ช่างมีผักและผลไม้มากมายเหลือเกิน เอ๊ะ ส้มหนึ่งผล เก็บใส่กระเช้าดีกว่า เอ๊ะ ตรงนั้นมีดอกทานตะวันด้วย เก็บไปฝากแม่ดีกว่า เอ๊ะ นั่นก็แครอท เก็บใส่กระเช้าดีกว่า อู้หู ตรงนั้นมีบึงใหญ่ แวะดื่มน้ำดีกว่า จะได้เก็บผักบุ้งด้วย ในขณะเดียวกัน ได้มีพญาเหยี่ยวผู้หิวโหย บินผ่านมาทางนี้พอดี ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ยังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจนไส้จะข ดอยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ ว่าแต่อะไรนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นมันเจ้ากระต่ายน้อยนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่าลาปากแล้วสิเรา วันนี้เจ้าจงกลายเป็นอาหารของข้า อันโอชะของข้าสัก ในขณะเดียวกัน เจ้ากระต่ายน้อยก็หันไปมองรอบๆ และตกใจ เมื่อเห็นพญาเหยี่ยวบินโผล่มาทางนี้พอดี ว่าแล้วพญาเหยี่ยวก็โฉบเอาเจ้ากระต่ายน้อยบินไปจนถึงต้นไทร ฮือท่านพญาเหยี่ยว โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด อย่าทำร้ายข้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าอย่ามาขอร้องข้า ยังไงข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าหรอก มาให้ข้าฉีกเนื้อฉีกหนัง เจ้ากินเป็นอาหารซะดีๆ ฮือท่านพญาเหยี่ยว ท่านจะกินข้าก็ได้ แต่ข้าขอนำกระเช้าผลไม้นี้ ไปให้แม่ของข้าก่อน เพราะแม่ของข้าแก่ชรามากแล้ว ไม่สามารถหาอาหารเองได้ ได้โปรดเถิด แล้วข้าจะกลับมาให้ท่านกินเป็นอาหาร ข้าขอสัญญา ฮ่าฮ่าฮ่างั้นข้าจะพาเจ้าไปเอง รีบขึ้นมาบนหลังข้าสิ เจ้ากระต่ายน้อยแสนดีใจ รีบขึ้นไปบนหลังพญาเหยี่ยว ว่าแล้วพญาเหยี่ยวก็โผบินขึ้นสู่ท้องฟ้า มุ่งสู่หน้าบ้านเจ้ากระต่ายน้อยทันที เอาล่ะ เอาล่ะ ลงจากหลังข้าได้แล้ว ไหนล่ะ แม่ของเจ้า ฮือแม่จ๋า ลูกกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอลูก อ้าว แล้วเจ้าชวนใครมาด้วยล่ะ แล้วเจ้าร้องไห้ทำไมกัน ฮือแม่จ๋า ลูกคิดถึงแม่ นี่คือกระเช้าผลไม้ ต่อจากนี้ลูกคงไม่มีโอกาสได้ดูแลแม่อีกแล้ว เพราะลูกต้องกลับไปเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยว ฮะ อะไรนะ ไม่ แม่ไม่ให้เจ้าไป ไม่นะไม่ เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว เจ้ากระต่ายน้อย ข้าเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า เจ้าเป็นอิสระแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ ฮือฮือฮือแม่จ๋า ลูกได้กลับมาดูแลแม่แล้ว เจ้ากระต่ายน้อยก็โผล่เข้าไปกอดแม่ ด้วยความรักความกตัญญู หลังจากนั้นเป็นต้นมา กระต่ายทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี ขอบคุณค่ะ